การพบเจอเหรียญความหมายที่เกี่ยวข้องกับเทวดาประจำตัวที่ต้องการสื่อสารมาถึงคุณ เมื่อคุณได้พบเจอเหรียญไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากคุณได้พบเจอในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต หรือคุณรู้สึกว่ามันมีความหมายลึกซึ้ง สิ่งนี้ก็อาจเป็นการสื่อสารจากเทวดาประจำตัวของคุณก็ได้ ที่กำลังพยายามส่งสัญญาณบางอย่างถึงคุณ และต่อไปนี้คือความหมายที่เกี่ยวข้องเมื่อคุณเจอเหรียญ หนึ่ง คุณไม่ได้อยู่ตามลำพัง การพบเหรียญอาจเป็นเครื่องยืนยันว่าเทวดาประจำตัวกำลังบอกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และต้องการให้คุณรู้ว่าคุณได้รับการปกป้อง ได้รับการนำทาง และมีพลังแห่งความรักคอยคุ้มครองอยู่เสมอ สอง ถึงเวลาตื่นรู้ เหรียญอาจปรากฏในช่วงที่คุณกำลังหลงทาง หรือมีคำถามในใจ เทวดาอาจกำลังสื่อสารว่าถึงเวลาเชื่อมต่อกับพลังภายใน หยุดนิ่งและฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สาม เป็นสัญญาณให้มั่นใจในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ หากคุณลังเลหรือไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เหรียญอาจเป็นการกระซิบจากเบื้องบนว่า คุณกำลังเดินบนเส้นทางที่ใช่แล้ว เพียงแค่ศรัทธาและก้าวต่อไป สี่ การเปิดประตูสู่โลกวิญญาณหรือญาณทิพย์ เหรียญอาจเป็นสัญลักษณ์ของการปลุกพลังญาณหรือความสามารถในการรับรู้สิ่งที่ลี้ลับที่เริ่มเปิดขึ้น เช่น ความฝันที่แม่นยำ การสัมผัสพลังงาน หรือการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ห้า การได้รับพรหรือของขวัญจากจักรวาล เหรียญอาจเป็นของขวัญจากเบื้องบนที่สื่อว่า คุณกำลังจะได้รับข่าวดีหรือโอกาสใหม่ในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่ดีในการตั้งจิตอธิษฐาน หรือ ขอพรในสิ่งที่ปรารถนา หากคุณเจอเหรียญ แล้วคุณลองตั้งจิตนิ่ง จับเหรียญไว้ในมือ แล้วถามในใจว่า เทวดาประจำตัว คุณต้องการสื่อสารอะไรกับฉัน จากนั้นให้คุณเงียบนะคะ แล้วก็ฟังคำตอบที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของคุณ